สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยใครเป็นใครบ้าง
ชาลีก่อน
เริ่มจากชาค่ะ ชาเลตวาสิตาไฮมานาวค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนิน่าค่ะนิน่ายานินค่ะ
ครับเป็นดีสอร์ทครับ
ครับสวัสดีครับ ครับกันนะครับ
ครับ
โอ้ครับ
สวัสดีครับวินทรงสิงห์ครับ
ครับผู้ชายครับ
ไปเลย
สวัสดีครับพาย One Trainee ครับ
สวัสดีครับโฟโต้ปัทวีครับ สวัสดีครับทีมสุธิพลครับ
สวัสดีครับก้าวโปรดเก้าครับ
วันนี้มาร่วมงานกับทางสยามนะครับ ก็ใส่ผ้าไทยเดินแบบรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ทางสยามเซ็นเตอร์ได้จัดร่วมกับ Amazing Thailand ค่ะก็ทุกคนเนี่ยจะ represent ภาคของตัวเองมีภาคกลางภาคอีสานภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือค่ะก็แต่ละคนก็จะมีลุคที่แตกต่างกันแล้วก็หยิบความโดดเด่นของแต่ละภาคนั้นออกมาตัวอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยก็จะมีความแบบฟรุ้งฟริ้งน่ารักแบบนี้มีความเป็นสำเหนือ แล้วใต้เนี่ยก็จะมีผ้าลายแบบที่เราเคยเห็นในภาคใต้ด้วยค่ะมีใครเป็น represent ภาคอีสานไหมคะนี่ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
นี่ภาคกลาง
นี่ represent หลายๆแบบเอามารวมเป็นแฟชั่นที่ไม่ได้ดูทันสมัยมากขึ้นดูตามยุคตามสมัยมากขึ้นแต่ว่ายังอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นชุดที่สามารถจะใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วก็ลวดลายก็คือเหมาะกับหน้าร้อนฤดูร้อนตอนนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็สมัยนี้แฟชั่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยแล้วพอเราได้สวมใส่ความเป็นไทยด้วยมันได้ทั้งถ้าเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะโดดเด่นสวยงามขึ้นมาในฟีด IG ของพวกเราด้วยการอนุรักษ์ความเป็นไทยและแฟชั่นของพวกเรานะคะ
แปลว่าถ้าเราใส่ชุดแบบนี้ไปเล่นสงกรานต์เนี่ยเราต้องโดนสาดน้ำปะแป้งแน่เลย
เราก็จะโดนคนมามองมาจีบมาเอ๊ะสวยเสื้อผ้าเราสวยนะเนี่ยอะไรแบบนี้
หรือว่าจริงๆเราก็สวยอยู่แล้ว
ให้เป็นเรื่องของวันอื่นๆวันที่แต่งหน้าวันอื่นๆวันนี้วันแต่งหน้าก็จะสวยเป็นปกติแต่หนุ่มๆทุกคนใส่เสื้อผ้าสาวๆใส่เสื้อผ้าแล้วสวยหล่อทุกคนวันนี้ค่ะ
ทุกคนวันนี้ก็คือมาเดินแบบที่ ไม่ได้เหมือนเดินปกติคือต้องมีการขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
อ่ะสักคนหนึ่งวันนี้รู้สึกยังไงลูก
ยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับอันนี้ก็เป็นแบบ การเดินแบบครั้งที่2ของผมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นครั้งที่3ของเพื่อนแต่ว่า ก็ทุกคนก็ทำออกมาได้ดีครับเพราะว่าเราซ้อมกัน หนักอยู่ครับผม
พี่พายล่ะพี่พาย
ครับก็เป็นครั้งแรกของพายครับที่เดินแบบขึ้นบันไดก็มีแบบว่ากังวลเล็กน้อยครับแต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีครับ ครับผม
งั้นฝากงานวันนี้ก่อนหน่อยนะครับฝากเสื้อผ้า แล้วก็ฝากเชิญชวน เที่ยวเมืองไทยในช่วง ซัมเมอร์นี้ด้วย
ค่ะก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะคะสยามแอบโซลูทก็จะมีเสื้อผ้าดีๆ ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้ามีถุงเท้า มียาดมอะไรต่างๆ ที่มีความเป็นไทยนะคะ สามารถมาที่สยามเซ็นเตอร์ได้เลย ก็เชื่อว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบ หรือคนไทยเองที่รักแฟชั่นชาว่ามันเอามา mix and match ได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็อย่างที่พวกเราใส่นี่ชื่นส่วนตัวชายเองฉันรู้สึกว่าแบบมันใส่ง่ายมันไม่ได้ดูแบบไทยขนาดนั้นยังมีความแฟชั่นอยู่ในนั้น
อืม
ก็สามารถมาที่สยามเซ็นเตอร์กันได้ค่ะช้อปปิ้งได้เลย ส่วนผลงานให้ One Trainee ฝากก่อนเลย
โอเค
อ่า
มาถึงวัน trainee ล่าสุดปล่อยคลิปออกมาแล้วเป็นการเต้น่เลย
ครับ ใช ใช่ครับผมเป็นโปรเจกต์การเต้นของเราครั้งแรกครับผมเป็น dance practice ครับผมของเพลง Hot cover ของวง Seventeen ครับผมใช่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า challenging ของสำหรับพวกเรามากเลยเพราะว่าพวกเราก็ทุ่มเทกับ dance practice ครั้งนี้มากๆแต่ละคนก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อมแบบว่านานนานอยู่ครับผมแต่ก็ออกมาได้ด้วยดีครับใช่
ผลตอบรับออกมาดีมาก ยอดวิวสูงมากภายในไม่กี่วัน
โอ้ โหขอบคุณนะครับ ตั้งใจมากๆทุกคนแบบว่า เป็นโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกในเรื่องของการเต้นครับก็ อยากฝากให้ทุกคนนะครับมารับชมนะครับโปรเจกต์ Dance Practice ของเราเยอะๆกันครับผมเพลง Hot ครับผม
เอ๊ะอย่างนี้เราจะมีโอกาสจะได้เห็นเพลงที่2
ใช่
3 4ไหมนะ
นี่ ก็ต้องรอติดตามดูครับผมใช่รอติดตามมีครับ
แล้ว ในแต่ละช่วงเทศกาลเนี่ย เราก็จะเห็น One Trainee เนี่ยไปถ่าย vlog
อ่า
ตามสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยสงกรานต์ที่จะถึงนี้ แฟนๆแอบมีความคาดหวังนิดนึงว่าเอ๊ะจะมีได้เห็นไหมนะ
อ่า ก็ต้องรอติดตามดูครับผมใช่แต่ว่าพวกเราก็จะมีอะไรออกมาให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วครับแน่นอนเราไม่หายไปไหนแน่นอนครับใช่รอติดตามผลงานของพวกเราได้เลยครับ
ได้ทางไหนได้ทางไหน
ได้ทุกช่องทางเลยครับทั้ง YouTube ครับผม Tiktok ครับผม IG แล้วก็ X ครับของ One Trainee นะครับรอติดตามได้เลยครับ ใช่
มีร้องเพลงไปแล้วเดินแบบแล้ว
ครับ ครับ
เต้นแล้ว ผลงานละคร
นี่โอ้ มีน้องในนี้ได้งานละครไปแล้วครับ มีน้องซันนะครับผมที่ได้งานละครไปแล้วแล้วก็ในนี้ก็มี เฮ้ยเดี๋ยวนะครับคุณน็อตคุณได้ไม่ใช่เหรอคุณ
อ่ะ spoil นิดนึง spoil เขาที่ได้
ใช่ spoil
ก็เป็นซีรีส์เอ้ยเป็นละครเรื่องหนึ่งของช่องวันนี่แหละครับ แล้วก็เราติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะได้เรื่องอะไรได้เล่นเรื่องอะไรครับผม
แน่
ติดตามได้ตามช่องทางนะครับ
ใช่ครับ
มาพูดถึงน้องนอตเมื่อกี้พอดีเลย ล่าสุดเลยก็คือถือว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยอีกหนึ่งคนที่ได้แข่งขันระดับโล เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นครับผม เพราะว่าล่าสุดผมก็ไปแข่ง รายการไอซ์ฮอกกี้นะครับ ทีมชาติไทยก็จบที่ 2 มาครับ แต่ว่าพวกเราก็สู้เต็มที่แล้วครับ ก็ แพ้ที่3-2ครับ แต่ว่าทุกคนเก่งมากๆครับ เราซ้อมมาเต็มที่สุดๆแล้วครับ
แต่แฟนๆเขาบอกว่าโหแบบเล่นกันสนุกมันมากดุเดือดมากเลย
จริงครับ เพราะว่าแบบ อย่างปีที่แล้ว performance เรายังไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่า เราเนี่ยเก็บตัวกันน้อย แล้วก็แบบไม่ได้ซ้อมกันจริงจังขนาดนั้นครับ แต่พอมาปีเนี้ยเราซ้อมกันจริงจังมาก เราอยากชนะแบบทุกทีมเลย แต่ว่าเราก็เสียให้ลูกสุดท้ายครับ ซึ่งเขายิงสวยมากๆครับ ผมยอมรับครับผม แล้วก็เราสู้เต็มที่แล้วครับ
ถามความรู้สึกหน่อย ปีที่แล้วเนี่ยเราไปแข่งต่างประเทศ เสียงเชียร์อาจจะไม่ได้แบบกระหึ่มขนาดนี้ ปีนี้เรามาเชียร์เรามาแข่งในประเทศเราเนี่ย คนแน่นสนามแน่นลานเลย ความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงบ้างไหม
ก็ใจฟูมากขึ้นครับ เพราะว่าก็มีแฟนคลับหลาย ๆ คนไปร่วมให้กำลังใจพวกเราทั้งแบบ 20 คนรวมถึงโค้ชด้วย ก็อย่างปีที่แล้ว เราก็เจอแต่กองเชียร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่แบบพยายามแบบ ทำให้เราแบบใจฝ่อแต่ปีเนี้ยเรามาด้วยกำลังใจเต็มร้อยครับ
นี่
ก็ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วปีหน้ารับตามใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นU18 ครั้งสุดท้ายของน้องนอนหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับ ว่าน้องจะได้ไปต่อ U20 หรือเปล่านะครับผม
นี่
ซึ่งจริงๆแล้วจากฮอกกี้มีอีกคนหนึ่งก็คือมีพี่ทีม แล้วแฟนๆก็ถามหาอยู่ว่าเอ๊ะปีนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นพี่ทีมลงแข่งฮอกกี้บ้างไหมนะ
น่ามีครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เลิกเล่นครับก็ยัง
เออ
ทั้งฝึกเต้นแล้วก็ซ้อมฮอกกี้ไปด้วยครับก็น่าจะมีรายการให้ได้ติดตามแน่นอนครับ
ก็ติดตามตามช่องทางต่างๆโอเคครับงั้น ฝากผลงานวันเพนี ฝากติดตาม
ครับ ก็ฝากโปรเจกต์ครับผมล่าสุดของพวกเรานะครับ เป็น Dance Practice เพลง Hot ของ Seventeen นะครับ แล้วก็มีรายการครับผม Vlog วันวันของ One Trainee นะครับ ตอนนี้เหลืออีกมีของโฟโต้ปล่อยมาล่าสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องตามมาอีกติดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่ครับผมเป็น วัยรุ่น Gen Z ใช่ไหมครับ One Trainee Gen Z Mission ใช่ครับผมก็จะมีอาจจะมีเล่นอะไรบางอย่างให้ทุกคนติดตามกันครับผมใช่
One Trainee Gen Z Mission
เร็วๆนี้นะครับฝากติดตามพวกเรา One Trainee ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครั
ก็ฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
บ
ยังไม่หมดเลยค่ะ
ไปค่ะนิน่าเอาเลยลูก
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ ที่น่ากับชาเลตเล่นด้วยกันค่ะ ชื่อว่า Taste เด็ก Gen แซบค่ะ ก็ on เร็วๆ
ก็ทำร่วมกับ5คูณ6 Production นะคะ ร่วมกับทางแอป oneD นะคะ ก็จะ on กลางปีนี้เร็วๆนี้แล้วค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Netflix ปลายปีนะคะ ของชากำลังจะ on ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม เย้
ซีรีส์ ถ่ายไปแล้ว
เพิ่งปิดกล้องไป
เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ
ได้ดูกันแน่นอน
จะได้เห็นกันเร็วๆนี้ teaser จะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ